ในโลกที่ทุกอย่างเชื่อมต่อถึงกันหมดนะครับ มันก็มีเงาที่คืบคลานตามเราอยู่ตลอดเวลา นั่นก็คือภัยคุกคามทางไซเบอร์ครับ และในสมรภูมินี้เนี่ย มันมีผู้พิทักษ์รายใหญ่ที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่ นั่นก็คือ Palo Alto Networks ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าบริษัทนี้คือใคร แล้วทำไมเขาถึงเป็นเหมือนคนสำคัญที่คอยปกป้องโลกดิจิทัลของเราอยู่ครับ
10.5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ตัวเลขนี้มันคืออะไรกัน ไม่ใช่ GDP ของประเทศไหนนะครับ แต่มันคือมูลค่าความเสียหายที่เขาคาดการณ์กันว่าจะเกิดจากอาชญากรรมไซเบอร์ ต่อปี ภายในปี 2025 นี้แหละครับ นี่คือสงครามเงียบ ๆ ที่เกิดขึ้นทุกวินาทีเลย และ Palo Alto Networks ก็คือหนึ่งในแม่ทัพคนสำคัญในสนามรบนี้เลยครับ
คือพอภัยคุกคามมันใหญ่ขนาดนี้แล้วเนี่ย โลกก็ต้องการผู้พิทักษ์ที่ไม่ได้มีแค่ความเก่งกาจนะครับ แต่ต้องมีทั้งสมองและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าสุดๆด้วย ในส่วนแรกนี้เราจะมาทำความรู้จักกับภัยคุกคามดิจิทัลกันก่อน แล้วก็จะเปิดตัวผู้พิทักษ์คนสำคัญอย่าง Palo Alto Networks กันค่ะ
ก่อนจะไปกันต่อนะครับ เรามาเคลียร์คำนี้กันก่อน ความปลอดภัยทางไซเบอร์หรือ cybersecurity เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ลองนึกภาพบ้านเราดูครับ เรามีรั้ว มีประตู มีกล้องวงจรปิดใช่ไหมครับ ทั้งหมดก็เพื่อป้องกันขโมย Cyber Security ก็คือคอนเซปต์เดียวกันเป๊ะเลยครับ แต่เป็นการปกป้องบ้านดิจิตอลของเรา ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ หรือข้อมูลสำคัญสำคัญ ไม่ให้ผู้บุกรุกทางออนไลน์เข้ามาสร้างความเสียหายได้นั่นเองครับ แล้วใครล่ะครับที่อยู่เบื้องหลังกำแพงป้องกันที่ว่านี้ Palo Alto Networks หรือตัวย่อในตลาดหุ้นคือ PANW ก่อตั้งโดยคุณนิกชาร์สุกครับ ซึ่งโปรไฟล์ของคนนี้นี่ไม่ธรรมดาเลยนะฮะ ไม่ใช่แค่อดีตวิศวกรจากบริษัทคู่แข่ง แต่เคยเป็นส่วนหนึ่งของหน่วย 8200 ซึ่งเป็นหน่วยข่าวกรองไซเบอร์ชั้นแนวหน้าของอิสราเอลเลยทีเดียว แล้วพอยิ่งได้แม่ทัพอย่างคุณนิเคช อโรราที่เป็นอดีตมือดีจาก Google และ SoftBank มานำทัพอีก ก็ยิ่งทำให้ PANW กลายเป็นยักษ์ใหญ่ที่บริษัทชั้นนำของโลก ต้องไว้วางใจให้มาดูแลความปลอดภัยให้เลยครับ
อะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของเขา ลองดูที่โมเดลรายได้นี่สิครับ จะเห็นว่ารายได้กว่า 82%เนี่ยไม่ได้มาจากการขายของแล้วจบไปนะ แต่มาจากการสมัครสมาชิกหรือ subscription ครับ โมเดลแบบนี้นักลงทุนจะชอบมาก เพราะมันเหมือนมีเงินไหลเข้ามาเรื่อยๆ ตลอดเวลา มันสร้างความมั่นคง แล้วก็คาดการณ์อนาคตได้ง่ายกว่าการขายของเป็นครั้งๆไปเยอะเลยครับ
เอาล่ะ แล้วพลังในการปกป้องของ Palo Alto Networks มันมาจากไหนกันแน่ พวกเขามีคลังแสงอะไรซ่อนอยู่ ในส่วนนี้เราจะมาผ่าอาวุธลับ 3 ชิ้นที่เป็นหัวใจหลักของบริษัทเลยครับ ซึ่งทั้ง 3 ตัวนี้ทำงานร่วมกันเป็นเหมือนป้อมปราการดิจิทัลที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้
ลองนึกภาพตามกันนะครับว่าองค์กรของเราเนี่ยเป็นเหมือนอาณาจักรดิจิทัล Palo Alto Networks เขาสร้างการป้องกันไว้ 3 ชั้นเลยครับ ชั้นแรกคือ Strata อันนี้เปรียบเหมือนกำแพงเมืองที่สูงใหญ่คอยกรองทุกอย่างที่เข้าออก ชั้นที่ 2 คือ Prisma ครับ เป็นเหมือนทหารยามที่คอยตรวจการอยู่บนท้องฟ้า คอยดูแลความปลอดภัยบนคลาวด์โดยเฉพาะ และชั้นในสุดเลยคือ Cortex ซึ่งเป็นเหมือนจอมทัพ AI สุดอัจฉริยะที่มองเห็นภัยคุกคามล่วงหน้า แล้วก็จัดการได้เองแบบอัตโนมัติ โห เป็นการป้องกันที่ครบวงจรมากๆเลยครับ ในโลกเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้นะครับ การจะสร้างทุกอย่างขึ้นมาเองเนี่ยอาจจะไม่ทันการครับ Palo Alto Networks รู้เรื่องนี้ดีครับ กลยุทธ์สำคัญที่ทำให้พวกเขากลายเป็นยักษ์ใหญ่ได้เนี่ยไม่ใช่แค่การสร้างนะ แต่คือการซื้อครับ ในส่วนนี้เราจะไปดูกันว่าเขาใช้การเข้าซื้อกิจการเพื่อสร้างอาณาจักรของตัวเองได้ยังไง เส้นทางของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยการซื้อที่ฉลาดมากๆครับ ไม่ได้ซื้อแบบสเปะสปะนะ แต่ซื้อเพื่อมาอุดช่องโหว่แล้วก็บุกตลาดใหม่ๆ ตั้งแต่การซื้อ CyberArk เพื่อเสริมเกราะป้องกันอุปกรณ์ปลายทาง ซื้อ Twistlock เพื่อไปครองโลกของคอนเทนเนอร์ จนมาถึงการเดิมพันครั้งประวัติศาสตร์เลยครับ นั่นคือการประกาศซื้อ CyberArk ด้วยเงินมหาศาล เพื่อจะยึดสมรภูมิแห่งอนาคต ซึ่งเราจะมาดูกันในสไลด์ต่อไปครับ คำถามคือทำไมต้องทุ่มเงินมหาศาลขนาดนั้นกับ CyberArk คำตอบก็คือ เพราะสมรภูมิต่อไปเนี่ยมันไม่ใช่แค่การป้องกันว่าใครเข้ามา แต่คือการป้องกันว่าอะไรเข้ามาครับ ในอนาคตไม่ใช่แค่คนที่จะเข้าถึงข้อมูลสำคัญนะ แต่ AI ก็จะเข้ามามีบทบาทด้วย และการควบคุมว่า AI ตัวไหนทำอะไรได้บ้าง นี่แหละครับ คือหัวใจของ Identity Security และเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่จะชี้ชะตาความเป็นผู้นำในยุคต่อไปเลย แต่ว่าการเป็นจ่าฝูงมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะในสมรภูมินี้มีคู่แข่งที่น่ากลัวอยู่เสมอ แล้วก็ยังมีตัวแปรใหม่ที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีมา นั่นก็คือ AI นั่นเองครับ ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาวิเคราะห์การแข่งขันและอนาคตของ Palo Alto Networks ในยุคของปัญญาประดิษฐ์กันครับ มีคนใน Reddit เขาเปรียบเทียบไว้ได้น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่า Palo Alto Networks เนี่ยก็เหมือนรถ Cadillac ครับ คือหรูหราฟังก์ชันครบครันจัดเต็ม แต่ก็อาจจะซับซ้อนนิดหน่อย ส่วนคู่แข่งตัวฉกาจอย่าง Fortinet เนี่ยเขาบอกว่าเหมือนรถ Camry ครับ คือใช้งานง่ายไว้ใจได้คุ้มค่าสุดๆ โอ้โห การเปรียบเทียบนี้ทำให้เห็นภาพตำแหน่งของทั้งสองเจ้าในตลาดได้ชัดเจนมากเลยทีเดียวครับ และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยครับ AI ในอนาคตเนี่ยจะไม่ใช่แค่โปรแกรมที่เราคอยสั่งงานนะ แต่มันจะเป็น Agentic AI ครับ หรือพูดง่ายๆก็คือ AI ที่มันคิดและทำงานได้เอง เหมือนเป็นพนักงานคนหนึ่งเลย แล้วพนักงาน AI เหล่านี้เนี่ยก็ต้องการบัตรผ่านเพื่อเข้าถึงข้อมูลสำคัญต่างๆ เหมือนกัน นี่แหละครับคือเหตุผลที่การซื้อ CyberArk มันถึงเป็นการซื้อกุญแจดอกสำคัญ เพื่อมาควบคุมพนักงาน AI แห่งอนาคตเหล่านี้นั่นเอง
และทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของ Palo Alto Networks ผู้พิทักษ์แห่งโลกไซเบอร์ครับ หลังจากที่ได้เห็นภาพรวมธุรกิจและกลยุทธ์ของพวกเขาไปแล้วคำถามสุดท้ายสำหรับวันนี้ก็คือ ในครั้งต่อไปอยากจะให้เราเจาะลึกบริษัทไหนเป็นพิเศษครับ ระหว่าง Fortinet Checkpoint หรือว่า CrowdStrike ก็ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ